สวัสดีครับเพื่อนๆผมไหว LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะดูเหมือนที่ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการทดลองที่ผมลองทดลองสายพันธุ์แตงโมหลังจากปลูกมาหลายครั้งว่า เขาปลูกยากจริงหรือเปล่าแล้วก็ เรียนรู้วิธี การกินการอยู่แล้วก็นิสัยของพืชพันธุกรรมพืช สำหรับแตงโมที่ปลูกจะเป็นแตงโม Happy Family นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมอันดับแรกเลยก็คือผมจะปรุงดินแบบนี้เลยนะครับแบบที่เพื่อนๆเห็น ก็คือใส่ขี้วัวอัตราส่วนประมาณขี้วัวสามส่วนแล้วก็ดินเจ็ดส่วนแค่นี้เลยครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะมาปล่อยให้หญ้าขึ้นโดยประมาณนี้ แล้วก็เริ่มเอาลงปลูกแต่ตอนนี้ที่ผมปลูกคือปลูกเพื่อเรียนรู้ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กินนะครับในช่วงแรกๆไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่าในการปลูกก็คือเป็นการ รดน้ำอย่างเดียวหลังจากปรุงดินเสร็จเมื่อกี้นี้มีการรดน้ำอย่างเดียวเสร็จปุ๊บ ผมได้แนวคิดมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือ ได้แนวคิดมาจากหนังสือเล่มนี้ที่เป็นของญี่ปุ่นที่เขามาแปลมาเป็นไทยในการปลูกพืชต่างๆนะครับแบบของพวกอินทรีย์พวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ของญี่ปุ่นเขาจะเน้นการปรุงดินนะครับแล้วก็เขาไม่เน้นเกี่ยวกับการ ฉีดพวกน้ำหมักอะไรต่างๆก็คือเท่าที่ศึกษาเท่าที่เห็นก็จะไม่ไม่เน้นแต่เขาจะใช้ปุ๋ย เอ็น พี เค นะครับ พวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเป็นปุ๋ยกระสอบแต่ว่าเขารู้ระยะเวลาการใช้นะครับว่าใช้ในช่วงไหนใช้ปริมาณเท่าไหร่ไม่มีสารตกค้างแต่แบบที่ผมปลูกผมก็คือมีการแค่ปรุงดินนะครับแล้วก็รดน้ำเปล่ารอดูนิสัยพืชนะครับว่าเขาจะโตได้ไหม และอย่างหนึ่งนะครับข้อมูลสำคัญก็คือว่า เมล็ดพันธุ์ที่เราเอาลงปลูกนะครับสำหรับแตงโม Happy Family ก็คือ เราควร เลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะครับอย่างอันนี้ถ้าเป็นแบบหงิกๆงอๆหน่อย เวลาที่ลงปลูกก็จะ ค่อนข้างที่จะต้นออกมาไม่ค่อยจะสวยนะครับ เลือกแบบเต็มๆอย่างนี้นะครับ จะค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับดีกว่าแล้วก็เวลาที่ลงลงปลูกนะครับอย่าลงลงปลูกเม็ดเดียวนะครับ ลงปลูกสักประมาณสักสามเม็ดนะครับแล้วคัดเลือกต้นสูงประมาณสักฝ่ามือ รอดูว่าต้นไหนที่ตอบสนองกับดินของเราเราเลือกต้นนั้นนะครับ จะไม่ทำให้เกิดโรคและแมลง กินมากถึงกินมากก็คือเขาจะฟื้นตัวนะครับจากที่ศึกษาดู ส่วนตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมรดน้ำใส่ปุ๋ย ในช่วงแรกผมก็จะรดน้ำเปล่านะครับอยู่ประมาณ วันละประมาณลิตรกว่าถึงสองลิตรนะครับผมจะไปเร่งหนักช่วงตอนที่ติดลูกแล้วนะครับผสมเกสร ส่วนการผสมเกสรก็ไว้อยู่ประมาณที่ข้ออยู่ประมาณที่ สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ถึงยี่สิบกว่านะครับ แต่ว่าสวยๆก็จะอยู่ที่มา สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับปลูกได้อยู่ประมาณอายุประมาณ เดือนกับอีกประมาณห้าวันนะครับในช่วงแรกๆนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเลยนะครับ ถ้าดูๆก็จะเป็นเหมือนกันนะครับกินแบบเยอะเลยปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยนะครับอีกข้อมูลหนึ่งก็คือว่าหญ้าจะเป็นตัว แย่งปุ๋ยพืชกับอีกคนหนึ่งของญี่ปุ่นที่ผมอ่านดูที่เขามาแปลเขาบอกว่าหญ้าเนี่ยจะเป็นตัว ช่วยเหลือพืชแต่ตัวนี้นะครับผมว่ามันมากเกินไป ส่วน ถ้าเกิดว่าจะเอาออกนะครับเราไม่ควรที่จะดึงออกเพราะมันจะกระทบกับรากแตงโมนะครับเพราะรากแตงโมก็ค่อนข้างที่มีมีผลกระทบเราควรที่จะใช้เคียวเกี่ยวบริเวณอ้อมนะครับเดี๋ยวผมจะทำนะครับหลังจากที่ศึกษามาว่าใช้อายุเวลาปลูกประมาณเดือนกับอีกห้าวันเนี่ยเริ่มที่จะ ออกแล้วนะครับ ออกลูกแล้ว แต่แตงโมสายพันธุ์นี้ต้องผสมเกสรกับ Happy Happy Family จะผสมเกสรกับแตงโมนะครับแตงโมตอร์ปิโด แตงโมตอร์ปิโดก็ควรจะเป็นแตงโมตอร์ปิโดไอ้ลูกหนึ่งประมาณไม่เกินสามกิโลนะครับเชื้อจะแรงกว่า มาผสมเกสรเขาจึงจะติดลูกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถามว่ากินไหมก็กินนะครับแต่ว่า เขาจะ เริ่มที่จะ จากข้อนี้มานะครับที่เห็นมา หลังจากที่กินเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวหายาหาอะไรในดินที่เขากินฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ใบของเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ ทำให้ เขารอดเป็นวิธีการทำให้พืชก็คือเขารอดตายของเขาเองนะครับ จากข้อมูลที่ศึกษาดูจากช่วงแรกๆจนถึงช่วงเดือนกว่าๆแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับจะมาถ่ายให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ขึ้นเต็มเหมือนกันนะครับ หญ้าขึ้นเต็มเหมือนกัน แล้วก็แตงโมอายุเท่ากันเลยนะครับ หลังจากนั้นมาก็นี่นะครับ กินเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆพอหลังๆมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มที่จะฟื้นตัว แล้วก็จะมีกินบ้างแต่ก็กินไม่เยอะสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ สรุปว่าในช่วงแรกๆการดูแลรักษาปรุงดินได้อย่างปรุงดินแบบดีๆเลยนะครับ ปุ๋ยขี้วัวประมาณสามส่วนแล้วก็ดินเจ็ดส่วนรดน้ำจนหญ้าขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เอาลงปลูก สามารถที่จะเลี้ยงพืชให้โตได้นะครับในช่วง หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี้ก็คือว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแค่ปรุงดินไม่ต้องฉีดทางใบไม่ต้องอะไรแต่ปัญหาหลักก็คือว่าโรคและแมลงควรจะจัดการให้ดีนะครับมีการพ่นน้ำหมักอะไรสูตรของท่านต่างๆ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นคลิปดีๆนะครับเพราะผมอยากให้การปลูกแตงโม ในแบบปลอดสารพิษหรือในแบบธรรมชาติสามารถที่จะปลูกไว้กินเองได้นะครับโดยที่ ง่ายต่อเราด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ย ก็คือว่าเขาก็ไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมากมาย แต่จะไปหนักในช่วงที่ เขาสะสมอาหารช่วงออกลูกแล้วนะครับ ช่วงนั้นนะเขาจะกินหนัก ในช่วงนั้นก็เดี๋ยวผมจะก็จะลองดูต้นหนึ่งว่าเราใส่ น้ำธรรมดาแบบธรรมชาติเลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำขี้วัวที่ผมใช้ผสมรำแล้วมาลดนะครับ ว่าความแตกต่างของเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผมนะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆกับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับผมก็ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับผมไว LAB สิบสามขอลาเพื่อนเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ